สวัสดีค่ะทุกคน เป็นอีกวันนะคะ ที่ตามคุณเอมาซ้อม ฟุตบอล นู่นสนามกีฬา วันเนี้ยวันนี้ไม่ไปหาในสนามกีฬาละ อีกนิดเดียวจะถึงประตูสนามกีฬาเรามาเจอร้าน ไอศครีมต่อนยอน แต่ว่า มีกาแฟด้วยนะคะ เราก็ จะเข้าไปสั่งกาแฟกัน นี่อันนี้ด้านนอกแต่คุณเอนั่งรออยู่ด้านในแล้ว ป้าครับ ถอดแมสนิดนึง นี่นั่งเมื่อกี้คุณเอชวนนั่ง ข้างนอกเราไม่ได้นั่ง สูดอากาศเย็นข้างนอก บรรยากาศนี้เป็น บรรยากาศด้านนอก ระหว่างรอกาแฟ นี่สั่งเป็น อะไรนะ ต่อนยอนเย็น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูว่าเป็นแบบไหน อ่าน้องเขาบอกว่าเหมือนเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เย็น ของไทย สั่งเป็นหวานน้อยส่วนคุณเอก็เหมือนเดิมค่ะ ลาเต้เย็นหวานน้อยเดี๋ยว นี่จะ เข้าไปสมทบกับคุณเอด้านใน คุณเอนั่งอยู่นี่แล้ว อืมเราเลือกนั่งติด บ่อปลาคาร์ฟค่ะ ปะ ใช้ฟิลเตอร์ฮะ <laughs> หน้าเนียนเลย อันนี้ค่อยเย็นหน่อย อ่ะยังมีเวลาอีกสักพักหนึ่ง ก่อนจะถึงเวลาซ้อม จะได้ไม่ต้องไปหากาแฟ ในนั้นแล้ววันนี้ไม่อยากไปกดตู้เต่าบินมันมันอร่อยนะแต่ว่ามันได้น้อยไปนิดนึง ที่จริงที่นี่เขามีทั้งเมนูข้าวเมนูไอติม ของหวานของว่าง ก็เครื่องดื่ม เราสั่งแต่กาแฟ อืมติดลูกบอลตรงนี้ วิวดี แต่ข้างนอกมันร้อนแล้วก็ควันเยอะไปนิด เราก็เลยเลือกนั่งข้างในดีกว่าเนอะ ไอศกรีมต่อนยอน มีหลายรสนะคะ มาแล้วนะคะ อันนี้ลาเต้เย็น อันนี้เป็น กาแฟต่อนยอนของนิด นี่ค่ะทุกคน ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน กาแฟกินเข้าไป <laughs> สีเข้มๆเลยนะ เฮ้ย หอมอยู่นะ อืม หอ เข้มๆ ไม่หวานมาก ถูกใจอยู่ ชื่น อ่าเหมือน เอสเปรสโซ่ทั่วไปแต่ว่า มีเอกลักษณ์อยู่นะ ตรงแบบเข้มๆหนักๆ ไม่ค่อยมันไม่ค่อยหวานมาก อืม อันเนี้ยถูกปากดี เดี๋ยวแอบชิมของคุณเอบ้าง ส่วนอันนี้ ลาเต้เย็นของคุณเอ ดูดดูดของกาแฟด้านบนอืม มีความหนักๆอืมกาแฟนัว ส่วนนมก็นุ่มๆ อร่อยค่ะ มาใครเอาแก้วไหน